สุรสีห์ เจาะจง ป้างครับ เป็นเว็บแอปพลิเคชันชื่อ Quative เว็บแอปพลิเคชันช่วยในการค้นหาและจ้างงานนักออกแบบเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ไทย โดยใช้ Laravel Framework ร่วมกับการใช้ เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส JavaScript การออกแบบเว็บแอปพลิเคชัน เพื่อค้นหาและจ้างงานนักออกแบบ เป็นแพลตฟอร์มที่เป็นตัวกลางระหว่างผู้ประกอบการและนักออกแบบ เพื่อให้ผู้ประกอบการหานักออกแบบได้สะดวกขึ้น มีตัวเลือกมากขึ้น และตรงความต้องการมากขึ้น โดยสามารถค้นหานักออกแบบจากการเลือกสิ่งที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพข้อมูลเกี่ยวกับความถนัด การเลือกวันเวลาที่ต้องการจ้างงาน และรีวิวได้ภายในเว็บแอปพลิเคชัน มีฟังก์ชันจองด่วนเพื่อตอบโจทย์ดังกล่าว โดยเป็นการส่งความต้องการให้นักออกแบบทุกคนที่ตรงตามเงื่อนไข และส่งบีฟงานให้แก่นักออกแบบ หากนักออกแบบตกลงจึงจะส่งข้อความกลับไปให้ผู้ประกอบการ และยังมีฟังก์ชันอำนวยความสะดวกอย่างเช่นแชทเพื่อให้ตกลงการจ้างงานได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ถูกใจผลงานนักออกแบบเพื่อให้กลับเข้ามาหานักออกแบบคนนี้ได้ง่ายขึ้น และรีวิวนักออกแบบหลังจ้างงานเพื่อเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจให้ผู้ว่าจ้างท่านอื่น หรือผู้ประกอบการเป็นต้น ปัญหาที่ผมเจอจะเกี่ยวกับเว็บเบราว์เซอร์ครับ เช่นบางเว็บเบราว์เซอร์จะไม่รองรับสคริปต์ทำให้ไม่สามารถแสดงผล User Interface เราก็ต้องปรับใช้ตัวอื่น เพื่อให้ตัวเว็บรองรับได้ดียิ่งขึ้นครับ วิธีแก้ปัญหาของผมที่ดีที่สุดก็คือ คอยติดตามข่าวสารเกี่ยวกับการอัปเดตของเว็บเบราว์เซอร์ว่าสามารถรองรับแพลตฟอร์มได้หรือยัง และปรับแก้ไขครับ การทำให้ตัวเว็บมีความเสถียรในทุกแพลตฟอร์ม บนเว็บเบราว์เซอร์นั้นสำคัญไม่แพ้กับหน้าตาของเว็บไซต์ครับ เว็บจะดีไม่ได้อยู่ที่เครื่องมือที่เราใช้ว่าจะใหม่แค่ไหนครับ แต่อยู่ที่ดีไซเนอร์ที่คิดมาก่อนแล้วต่างหาก ที่สำคัญแล้วเราต้องรู้จักกลุ่มเป้าหมาย และปรับใช้ให้ผู้ใช้งานมีความคุ้นเคยกับตัวเว็บเราให้มากที่สุดครับ ในอนาคตเว็บแอปพลิเคชันของเรานะครับ อาจจะมีการเลือกโรงงานที่เป็นฝ่ายผลิตได้ด้วยตัวของผู้ประกอบการเองเลย โดยมีข้อมูลทั้งหมดจากที่เราเลือกให้เพื่อครอบคลุมทั้งผู้ประกอบการนักออกแบบและผู้ผลิตครับ ชอบงานแอปพลิเคชัน การออกแบบและพัฒนาแอปพลิเคชัน เพื่อค้นหาพิธีกร และงานพิธีกรสำหรับคนที่ต้องการหาพิธีกรและหางานบนระบบปฏิบัติการ iOS ชอบเพราะสามารถช่วยเหลืออาชีพพิธีกรได้ทำให้โปรเจกต์นี้สามารถหารายได้และมีโอกาสเติบโตในอนาคตครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถติดตามผลงานได้ที่เพจ Facebook และ Instagram ชื่อ funcslash ขอบคุณครับ